สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องมนิสาแก้วดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกันคือเก้าพี่น้อง เจอกันคือเก่า คลิปนี้พามาหยังพี่น้องเว้า น้าแป้งสิพาพี่น้องมาเก็บดอกขจร ดอกขจร ดอกขจรงามๆ เก็บดอกขจรค่ะ ดอกขจรค่ะพี่น้อง เอาไปลวกเนาะ ลวกกินกับแจ่ว ลวกกินกับแจ่ว ทอดใส่ไข่ ผัดน้ำมันหอยพี่น้อง ได้หลายอย่าง โอ้ งามแท้ ดอกขจรนะคะ เก็บดอกขจรพี่น้องมาเนี่ย อึ๊บ หมดแดงแท้ได้น้อยๆนี่ก็ได้ มันยังบ่ขึ้นสุดต้นพี่น้อง มันหากก็ขึ้นสี่ห้าต้น ดอกขจรค่ะ ฮ้องคือกันอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ดอกขจร เออ อ้า หมดกัดได้เก็บดอกขจรกับพี่น้องเอ้ย ห่างหมดแตกเบิ่งผู้ มีหันห่างหมด อันนี้คือสิเอาได้เนาะพี่น้องเบิ่งผู้ หมดมันห่วงไว้พี่น้องเอ้ย น้าแปงสิเก็บได้บ่น้อ เอาแต่อันใดเนาะพี่น้อง โอ้ย ทุลักทุเล โอ้ย เก็บอัน ดอกขจรก็หมดกัดยังไง โอ้ อันนี้มันหล่นแล้วเนาะ หล่นแล้ว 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 เก็บดอกขจรให้ยายไปตลาดพี่น้อง เฮ็ดจังไดมันสิเก็บได้หมดป่านนี้พี่น้องเอ้ย หมดแท้ๆดอกขจรใหญ่ก็ได้ เก็บดอกขจรก็ทรมานอีหลี อีหลีอะหรอ ดอกขจร เอาห้อยลงพี่เนาะพี่น้อง ห้อยให้มันห้อยลงข้างใต้พี่ มันยังเก็บง่าย มันยังเก็บง่ายง่าย เรียบร้อยพี่น้อง ดอกขจร มันยังออกบ่หลาย มันยังขึ้นบ่หลายเนาะพี่น้อง ถ้ามันหลายเนี่ยเบิ่งเอาโลดเต็มค้างแห้งสิงาม เดี๋ยวสิพาเก็บตลอดเลยพี่น้อง ติดตามเบิ่ง บางคนก็มัก บางคนก็บ่มักเนาะพี่น้อง มาเก็บเห็ดให้ยายต่อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดต่อ เห็ดบ่หลายดอกมื้อนี้ เห็ดน้อยเดียว สายเข้าพี่น้องตัดไปจอย เอาใหม่ เอาอยู่บ่หน่อยๆนี่แต่มันแซ่บได้เนาะ โอ้ย ดอกน้อยกำลังขึ้นพี่น้อง ดอกน้อยกำลังขึ้นเพียบเลย ตบท้ายด้วยเก็บเห็ดตลอดเนาะพี่น้อง เมื่อวานนั้นก็เก็บผักขะแยงหน้า เก็บผักขะแยงหน้านะแป้งก็พาไปเก็บเห็ด เมื่อนี้เก็บดอกขจรแล้วก็เก็บเห็ดเดี๋ยวมัน เบิ้ง เห็ดบด เห็ดบดปลูก เห็ดบดเพาะเอา ดอกน้อยๆก็เอาหมดหมู่มันก็หลายได้มืออื่นนี่ ดอกน้อยหลายหลาย ดอกน้อยกำลังขึ้นใหม่ เป็นกระดุมกระดุมอยู่พี่น้อง มืออื่นสิได้หลายดอก นั่นนี่ก็เอาหมด เก็บไปน้อยเดี๋ยวใหญ่ก็ว่าเก็บมาพี่สังน้อยๆอันนี้ <laughs> มันเห็นแล้วมันก็อยากเก็บเนาะพี่น้อง หลายอยู่ดอกน้อยมาอุดละพี่น้อง นี่ไง ได้หลายเติบ ได้หลายเติบค่ะ เรียบร้อย